ยังอยู่กันต่อนะคะกับ Room Service News ช่วงที่ 2 ค่ะ ข่าวบันเทิงเกาหลีรออัปเดตกันอยู่แล้วกับออมใน Seoul Inside ค่ะ
หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับชินจองฮวานนะคะในนามของพิธีกรนะคะที่มีชื่อพอสมควรในเกาหลีใต้ค่ะก่อนหน้านี้เขามีในเรื่องของคดีที่เล่นการพนันผิดกฎหมายนะคะล่าสุดนี้มีข่าวดีกับเขาแล้วล่ะค่ะกับเรื่องของงานแต่งงานนั่นเองค่ะ
2011년 억대의 해외 원정 도박 혐의로 기소돼 징역 8개월을 선고받고 복역후 자숙 중이던 방송인 신정환 씨가
สำนักข่าวอีกันสปอร์ตในเกาหลีรายงานว่าชินจองฮวานพิธีกรชื่อดังของ วงการบันเทิงแดนกิมจิที่เคยตก เป็นข่าวแอบไปเล่นการพนันผิดกฎหมายในต่างประเทศจนแทบจะหมดเนื้อหมดตัว
지난 16일 사생활로 또다시 피해를 당했다는 소식이 전해졌습니다.
แล้วก็ห่างหายจากวงการไปนานหลายปีก็มีการเตรียมใส่ชุดเจ้าบ่าวสละโสดในช่วงปลายปีนี้กับว่าที่เจ้าสาวนอกวงการที่ชินจองฮวานเขาเดทมาได้ราว1ปีแล้วล่ะค่ะ ชินจองฮวานในวัย 39 ปีได้มีการวางแผนควงแฟนสาวที่มีอายุอ่อนกว่าเข้าสู่ประตูวิวาห์ในงานแต่งงานที่จะจัดขึ้นในย่านกังนัม
지난 7일 한 매체는 신정환이 독일 프랑크푸르트에서 출발해
ในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ ส่วนแขกที่ทางว่าที่เจ้าบ่าวเชิญมาร่วมงานก็จะมีเพียงแค่คนใน
이날 오후 인천국제공항을 통해 귀국했다고 보도했는데요.
ครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้น โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมามีคนตาดีแอบเห็นชิน จองฮวานควงแฟนสาวไปเที่ยวพักผ่อนในยุโรป
신정환은 방송 복귀와 관련된 질문에 아직 결정된 게 없다고 밝힌 것으로 알려졌습니다.
ด้วยกัน ส่วนชินจองฮวาน นะคะเขาก็บอกว่าแฟนของเขานั้นเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีและก่อนหน้าที่จะ
또한 신정환은 해외 원정 도박 파문 당시 다리에 나사 20개를 박는 수술을 받았지만
มาเจอเธอเขาไม่คิดเลยว่าจะมีผู้หญิงมารักเขาเนื่องจาก ข่าวการพนันสุดฉาวที่สร้างความเสื่อมเสียให้ ตัวเองมานานนับ
걷는데 큰 문제는 없는 것으로 보였으며
ปี แต่ว่าแฟนสาวของชินจองฮวานก็ไม่ได้สนใจ
동행했던 여성과 시간을 두고 청국장을 빠져나온 것으로 전해졌습니다.
หรือว่าใส่ใจกับเรื่องนั้นเพราะเธอรัก เขาในสิ่งที่ตัวเขาเองเป็นจริงๆค่ะ
속에 지난 5월 여자친구와의 유럽여행 사실이 알려지면서 네티즌들의 비난이 거세지고 있습니다.
ทางด้านงานในวงการบันเทิงนั้นชินจองฮวานก็บอกกับสำนักข่าว Star News นะคะว่าเขายังไม่คิดที่จะหวนกลับมาทำงานใน วงการในเร็วๆนี้แน่นอน
또한 지난 11일 한 공연장의 모습을 드러내 논란이 반복되고 있던 신정환.
แต่ก็ไม่ได้บอกว่า จะหันหลังให้กับ วงการเป็นการถาวรเลยหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้สำหรับชินจองฮวานก็คือการ
돌연 고소인의 공소 취하 소식이 들려왔습니다.
เตรียมงานแต่งงานให้ออกมาดีที่สุดและวาง แผนที่จะสร้างครอบครัวที่
거액의 해외 불법 도박에서 억대의 사기 혐의까지 논란이 끊이지 않고 있는 신정환 씨.
อบอุ่นในปีหน้าค่ะ
과연 어떤 결과가 나오게 될지 이번 조사에.
ผ่านเรื่องร้ายๆมาแล้วยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะคะ